สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย ในวันนี้ผมรู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ในชีวิตจริงกูทำหน้าตาแบบนี้อยู่ หน้าตาแบบ dead inside มากๆ แต่กูนั้นก็ต้องใส่หน้ากากอันนี้เอาไว้ เพื่อที่จะต้องปกปิดความรู้สึกนี้ ใช่เลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ธุรกิจการทำ YouTube ของผมนั้นไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เว้ย ผมจึงจำเป็นที่จะต้องหาอาชีพอื่นในการทำแล้ว นี่เลย Online Business Simulator ภาคที่สอง นี่จะถือว่าเป็นการกอบกู้นะครับ ความเป็นอยู่ในตอนนี้ของกูเว้ย ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่เล่นภาคแรก ภาคแรกมันไม่เด้งขึ้นหน้าฟีดกู เกมเกมนี้ผมจะทำให้เรานั้นนะครับ สามารถสร้าง company สร้างบริษัทของเราเองได้เว้ย นี่ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่กูนั้นยังไม่มี และสามารถเอาเงินนั้นไปเสี่ยงนะครับ เพื่อที่จะแลกมากับความสำเร็จ เอาเงินไปเสี่ยง มึงเอาเงินไปเล่นไพ่เหรอ ไม่ใช่ เหมือนเอาเงินไปเล่นหุ้นหรือเปล่า รู้สึกเกมนี้เหมือนมีเล่นหุ้น ใช่แล้ว มีตลาดหุ้นด้วย และให้เรานั้นกลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ บอกเลยนะครับ ชีวิตยูทูบเบอร์ของผมตอนนี้ ไม่สามารถทำให้ผมกลายเป็นคนรวยล้นฟ้าได้เว้ย ผมจึงจำเป็นที่ต้องพึ่งเกมนี้แม่เจ้า เป้าหมายสูงสุดของผมก็คือการซื้อรถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดผมยังซื้อรถคันนี้ไม่ได้แล้วแล้วก็ ผมเนี่ยครับจะทำหน้าตาแบบนี้ไปตลอดทั้งชีวิต แล้วก็ใส่หน้ากากนี้ปกปิดความเศร้า เอาจริงๆผมว่าคุณผู้ชมเก่งมากเลยที่มาฟังกูบ่นอะไรแบบนี้ <laughs> ที่กูพูดมากูล้อเล่นหมดเลย มาครับ เราไปดู game pass กันเลยดีกว่า มีแค่ double เอ็กซ์ พี แล้วก็ double เงินนะครับ เดี๋ยวกดซื้อแบบรวดเร็ว ที่ผมพูดไปตะกี้นี้ผมล้อเล่นนะครับ มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเว้ย เหตุผลที่ผมพูดไปนะครับ กูพยายามที่จะแบบหาเนื้อเรื่อง ปูทางยังไงให้กูเข้ามาเล่นเกมนี้ได้แบบเนียนๆวะ ปรากฏว่าเราจำเป็นที่ต้องเอาเรื่องตะกี้เข้ามาพูดนะครับ มาคุณผู้ชมเราไปทำตามความฝันของผมกันเลยดีกว่า เฮ้ย อย่างแรกเว้ยเราสามารถตั้งชื่อ company เราได้นะครับ Wants to Die Company เอาละนี่คือออฟฟิศกูเหรอ บริษัท Want to Die กู นี่คือออฟฟิศ <laughs> ชิบหายแล้วภายในสามวัน กูจะหาเงินได้ยังไงเนี่ย เพื่อไปซื้อรถบูกาดี ดูหน้ากูดี เอาละครับ อันนี้เราจะต้องเช่าเหรอสิบนาทีแปดร้อยบาท กับกูซื้อเลยได้ไหมอะ ผมมีเงินเท่าไหร่พันสองพันสองคงน่าจะซื้อไม่ได้มั้ง คงต้องเช่าก่อน โอเค คุณผู้ชมความฝันกูจบแล้วอย่างนี้ จบแน่นอน จบแน่นอน อ้อเย็ดแค่ ออฟฟิศกู โอ้ อันนี้มันบ้านร้างหกศพเหรอหรือว่ายังไงวะเนี่ย กด E เพื่อเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ work online กับ view order เราต้อง work online ก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วกูเล่นไม่เป็นเลยต่างหากกด start working เอาละ ต้องทำงานละ นี่แหละครับคุณผู้ชม ธุรกิจเบื้องต้นพื้นฐานของการทำธุรกิจออนไลน์ นี่กูได้เงินมาแล้วใช่ไหม yes เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กด help กูจะได้เงินได้ยังไง กด use computer ไปตรงที่ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็กด press ไอ้บ้า มึงไม่บอกกู ชิบหายแล้วกูว่านั่งทำงานฟรีๆไปดิ คือเราต้องกดคลิกด้วยนะคุณผู้ชม อ๋อทำงานหนักมาก เหนื่อยเหลือเกิน อ้าวไฟขึ้นเลยทำงานหนัก โอ้ my god นี่นะครับการทำธุรกิจออนไลน์ แล้ว game pass คูณสองกูทำงานหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามานั่งทำธุรกิจออนไลน์กันต่อนะคุณผู้ชมครับ ทีมงาน stop ต่อไปทำยังไงต่อ กูจะจ้างพนักงานได้อย่างไร กดไปตรงที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็เลือกจ้างพนักงาน โอเค ออฟฟิศตรงไหน ตรงที่มันเป็นรูปคน จ้างพนักงาน อ่า มึงจะได้เงิน สามสิบ บาทต่อหนึ่งวิ น่าจะแจ่มอยู่มั้ง งั้นกูจ้างมึงมาเลยแล้วกันนะ นี่เขามานั่งทำงานให้ผมแบบนี้เลยเหรอ ว้าวแล้วนี่ใครวะเนี่ย นักลงทุน investor ฉันอยากจะลงทุนในบริษัทของแกนะคุณดูบริษัทผมด้วย มึงคิดว่าบริษัทกูจะมีอะไรให้มึงลงทุนครับ แต่แกจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าบริษัทมึงนั้นน่าลงทุน ใช่แล้ว บริษัทกูน่าลงทุนแน่นอน แกจะต้อง beat my high score แปดร้อย ถ้านายสามารถ beat ได้ แล้วเวลาต่ำกว่า สามสิบ วิแล้วเราก็ฉันจะให้เงินนาย สองพันสี่ร้อย โอเค โอเค เดี๋ยวจะลองดูนะครับ แต่เราจะต้องเสียเงินพันสองให้กับเขา เอาละเร็วๆๆๆๆๆ work online High score แปดร้อยใช่ไหมกูทำได้กระจอกเลย มึงดูกู กูเท่าไหร่แล้ว ผมสร้างเงินเยอะ เยอะมากบอกเลยอ๋อแม่งเมื่อยแขนว่ะ บอกเลยรวยมากๆ เอาละครับ เราจ่ายค่าเช่าเลยไหมค่าเช่าเท่าไหร่แปดร้อย เดี๋ยวจ่ายนะครับ เราจะได้มีเวลาเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า นาที ส่วนมึง noob กูอยากจะตบกระบาลสักทีหนึ่งแบบปับ กรุณาช่วยทำงานเร็วๆหน่อยได้ไหม โอ้โห สีหน้าเคร่งเครียดเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ ผมคิดว่าเราควรที่จะจ้างคนมาทำงานให้เราเพิ่ม คือเราต้องเพิ่มแบบ Delivery ด้วยเหรอวะ ผมจ้างคนนี้ได้ไหม เขาเป็น Delivery อ่ะ มัน ห้าพัน แต่ผมยังไม่มีเงิน อืม งั้นเราจ้าง noob คนนี้เพิ่มดีกว่านะครับคุณผู้ชม ชื่อเจอต้า ฉันไม่รู้หรอกว่านายชื่ออะไร แต่ว่าเรามาทำงานด้วยกันดีกว่า บอกได้เลยบริษัทของเรานั้นจะเป็นบริษัทที่สุดยอดมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะเล็กแบบแคบเป็นลังหนูเลยก็ตาม เล่นเกมนี้เหมือนคุณฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ คีย์บอร์ด เดี๋ยวคุณฟังอีกทีนึงเว้ย เอ เอส เอ็ม อาร์ เอาวะรวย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  เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับ เราต้องทำการจ้างพนักงานมาเพิ่มแล้ว เราจ้าง Delivery Man จ้างมาทำไมวะ เหมือนเราสามารถสั่งออเดอร์ได้หรือยัง ชิปหาย ไม่มีออเดอร์อะไรเลยอะ แล้วผมจ้างเขามาไม่นะ อย่างนี้กูก็จ้างเขามาฟรีๆอะดิ Dude Oh my god คือเขามีเอาไว้ run ออเดอร์คุณผู้ชมเงินเดือน ห้าพัน เฮ้ยตะกี้มีออเดอร์เข้ามาแล้วมีออเดอร์เข้ามาแล้ว โอ้โอ้ this is epic delivery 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 เอาละเขาให้ทำยังไงวะ delivery ปุ๊บเราต้องออกจากออฟฟิศเรา เพราะเราจะต้องขับรถไปส่งเหรอ you got new order อันนี้ หนึ่งพัน เลย โอเค เอ้าเดี๋ยวแล้วกูมี delivery man ไม่ใช่เหรอวะ เออใช่แล้ว เขาน่าจะเป็น delivery man ให้กับผมแม่งไม่น่ารอดว่ะ แล้วดูบริษัทคนอื่น ดูดิ ดูเขาสูงเป็นตึกเลย สูงเป็นตึกใบหยกเลย อัพเป็นชั้นสอง no เงินไม่มี โอ้ไม่นะ จู่ๆเงินก็มาเลย ยัดแค่เงินมาจากไหนเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ คุณผู้ชม นี่ผมมีชั้นสองแล้ว ลองขึ้นไปดูหน่อย ขึ้นไปดู อันนี้เป็นเก้าอี้ของเราเอง อันนี้เป็นโต๊ะของเราเองนะครับ เดี๋ยวเราจ้างใครคนไหนวะที่สร้างเงินให้เราเยอะๆ นี่จ้างเจ้าหมอนี่มา เงินเยอะดี จ้างเจ้าหมอนี่ด้วย ชั้นหนึ่งมันได้แค่สองคนน่ะคุณผู้ชมครับ แล้วเรามีแค่สองชั้นนะครับ แย่จังเลย โอ้งาน Delivery แม่งมาเต็มเลย กูบอกเลยนะ คนที่เป็นหน่วยรับส่งอะเหนื่อยมาก โอ้โห นี่ยังรับส่งยังไม่เสร็จเลยชิบหายแล้วอย่างนี้มันจะทันไหมเนี่ย ดูของแต่ละอย่าง Oh my god อย่างนี้กูต้องไปส่งเองก็เปล่าวะแป๊บนึงนะ เช่ารถมาก่อน บอกเลยนะครับว่าการที่ทำธุรกิจนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเว้ย เราจะต้องเหนื่อยมากๆ แม่งมี new order อีกแล้ว stop อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ เอามาส่งให้ครับ เอะแล้วมีที่ไหนใกล้ๆอีก โอ้แม่งไกลชิบหายเลยสาม ตรงนี้เหรอ เฮ้ยอย่างงี้เดี๋ยววะ ส่งที่เดียวกัน มีตรงไหนแบบส่งที่เดียวกันอีก no ไม่มีแล้วอ่ะ สี่ ห้า อันนี้ใกล้ๆ อันนี้ใกล้ๆ เราจะส่งที่นี่มันใกล้ๆก่อนนะครับ เพราะว่าเรานั้นเป็นไอขี้เกียจ เอ๊ะ รถรับส่ง อี เอ็ม เอส ของเรานะครับ เขาทำงานเสร็จละ เขา Delivery ภายใน ห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องขับรถไปส่งตรงนั้นละ เดี๋ยวเราเอาขึ้นรถตู้เองดีกว่า ฝากด้วยนะของพวกนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง No กูได้ไปกด Oh my god กูเกลียดมึง ช่างหัวมาแล้วครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาไปส่งให้เสร็จก่อน นี่ไงเราสามารถอัปเกรดออฟฟิศได้ เดี๋ยวนะ clean เออ นี่ต้อง clean ก่อน remove oil เออ clean ทุกอย่าง เออ โอเค มันจะได้แบบบวก skill work ของอ่าลูกน้องเราเข้าไปด้วยนะครับ repair rip wallpaper อ่ะ ใช่แหมคราวนี้ก็น่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิม เป็นไงครับนักลงทุน ตอนนี้ผมบอกได้เลย บริษัทของเรานั้นใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยว go up ก่อนนะ นี่ What แล้วทำไมตรงนี้มัน Oh my god เด็ดเด็ดมึงต้องอัพเป็นชั้นๆไปอย่างนั้นเหรอ มาครับ คราวนี้ลองทำงานออนไลน์ดู ผมอยากรู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ อึ๊บ โอ้โห เออเออเอออาจจะเยอะกว่าเดิมนะครับ เกือบสองแสน อ้า นิ้วกู Oh my god โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมอัดเกมมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ผมถือว่าผมทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จไม่เลวเลย ถึงแม้ว่าอาจจะต้องมี Robux แลกมานิดหน่อยคำถามสุดท้ายที่คุณผู้ชมถามผมนะครับว่า เอ๊ะพี่สรุปมึงได้รถบูกาตี้มึงจริงหรือเปล่า กูได้จริงๆเว้ย เดี๋ยวดู นี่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 บูกาตี้คันนี้ กับเอาบ้านหรูแบบนี้นะครับ โอ้ไม่จริงแม่เจ้า ข้าชาได้รถหรูมาแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลย นี่นี่นี่บูกาตี้ของผมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวขอจัดฉากนิดหน่อย โอ้ไม่ ความฝันผมเป็นจริงแล้วคุณผู้ชมครับ นี่เลยบูกาตี้ของผมนะครับ แหมมีความสุขมากๆเลยครับ ในที่สุดผมนั้นก็ทำธุรกิจแล้วก็ได้รถคันนี้มาครอบครองมาเป็นของผมแล้ว ผมนั้นรู้สึกดีใจมากๆ เย้ กูอยากตาย